เปิดภาพหาชมยากภาพเงาพระธาตุดอยสุเทพลอยเด่นบนท้องฟ้ากลางเมืองเชียงใหม่ เปิดภาพหาชมยากภาพไวรัลเงาพระธาตุดอยสุเทพปรากฏบนท้องฟ้ากลางเมืองเชียงใหม่ด้านอาจารย์เจตเฉลยแล้วไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่ก็ไม่ใช่ภาพที่ตัดต่อ วันที่ 10 มิถุนายนโลกออนไลน์แห่แชร์ภาพไวรัลเงาพระธาตุดอยสุเทพปรากฏบนท้องฟ้ากลางเมืองเชียงใหม่โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มีการโพสต์ภาพลงในกลุ่มชมรมคนรักมวลเมฆพร้อมระบุข้อความว่าสวัสดีสมาชิกในกลุ่มคนรักในมวลเมฆทุกท่านครับวันนี้หยิบภาพเงาของพระธาตุดอยสุเทพปรากฏบนม่านเมฆกลางเมืองเชียงใหม่ 8 มิถุนายน 66 มาให้ชมกันครับเกิดไม่บ่อยครับถ้าเมฆไม่เป็นผืนลอยไม่ต่ำและลอยไม่ใกล้พอก็ไม่สามารถมองเห็นได้ครับ หลังจากที่ภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากโดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมทั้งยังสอบถามว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไรขณะที่บางส่วนสงสัยว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความอธิบายผ่านทาง Facebook อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตโดยระบุว่ารูปพระธาตุดอยสุเทพลอยกลางท้องฟ้าไม่ใช่ภาพปาฏิหาริย์อะไรนะครับแต่เป็นเงาของตัวพระธาตุที่โดนแสงสปอตไลท์ส่องไปกระทบกับเมฆที่ลอยต่ำอยู่เหนือท้องฟ้าเชียงใหม่เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องโดยไม่ได้มีการตัดต่ออะไรภายหลังและเป็นฝีมือการถ่ายภาพของรองศาสตราจารย์ดร.วีระเดชทองสุวรรณภาควิชาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำไปโพสต์ที่เพจ Facebook ของชมรมคนรักมวลเมฆใครมีโอกาสดีๆอย่างนี้ลองถ่ายมาโชว์กันบ้างนะครับ